สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่ใน ZULA Online Thailand นะฮะมาอยู่กับไอบอลเหมือนเดิมนะฮะคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้อะคลิปที่3ไหม จากคลิปต่อจากสไน ทำไมมันยิงกันตายยากอย่างวะเฮ้ย ฮะใส่กระสุน อ๋ออันนี้เป็นแบบทีมเดทแมทด่านใหม่ปะ ขอฟันหน่อยได้ไหมเพื่อน เฮ้ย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 อะไรวะเอาจะฟันเหรอมาเดี๋ยว เอาอะ อีโต้ไหมเพื่อน
เอาละ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเมื่อไรจะตายเอ้ยโดนแล้ว
โอ้ยเอาโดนแล้วอ่ะเทนึง
โดนแล้วโดนแล้ว ไอ้เหี้ยเกือบโดน
เฮ้ยไอ้เขาว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจรนะ มาไหนเพื่อนมามีดดีกว่ามามีดดีกว่าอย่าเพิ่งยิงนะ เพื่อนเอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง ฮะ โบะโอ้โหตายเลย เอาใหม่สิ อ๋อนี่มาใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งฟันอย่าเพิ่งยิงนะขอแบบลองมีดก่อนพอดีซื้อมีดมา เอามาได้มา เจอโต้ไหมเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงแม่สั่งซื้อ มา อยู่ไหนวะ
ฟันโดนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เดินวน
อะไรจะฟันโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยเอากระตุกด้วย
ไอ้เหี้ย เอาอะไรจะฟันโดนเอา
มา
ไม่ฝันเลยพี่ ไม่ฝันเลยเสีย ปวดหัว
บ้าจริง มีคนเข้ามาแล้วบอลมีคนเข้ามาหนึ่งคนแล้วว่าทีมกูว่า
คนเข้ามาช่วยแล้ว
เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ ลุมโดนลุมแน่มึงอ่ะ อยู่ไหน ออกมาตายมึงเกิดวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
นั่งที่เดียว
ว้า
นั่งที่เดียวกับกู
เอา ซองอะไรวะ
นั่งที่เดียวกับกูเลย
เอ้าไม่ใช่มึงเหรอโอ้โหมีอีกตัวซองโหดด้วยมันเติมว่ะไอ้เหี้ยซองเติมว่ะ
ไม่ใช่
โอ้โห
เออ
โอ้โหโอ้โห ไอ้นี่แม่งสายเทพทูป่ะหรือมันได้ฟรีมาวะผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ได้ฟรีเปล่า
ไม่รู้ว่าได้ฟรีมาหรือเปล่าเมื่อกี้มันเป็นซองเติมเลย
เลเวล11 เลเวล 11
เฮ้ย
เลเวล4
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นค่อยๆคุยกันเพื่อน <laughs> ตายแล้วเอ้า
ไม่ตายเลยเหรอ
<laughs> โอ้กูตายลบตัวติดลบไปแล้วโอ้โหเพื่อนแม่งโหดว่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูแม่งโหด โอ้โห รถหวบเลย เอาโดนอีกโอ้โห
ดีเพื่อน ดีเพื่อน
<laughs> อ่ะ ต่อกันเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกระพริบกระพริบ โคตรเสียวเลยบอกเลยเพื่อน เนี่ยวะ
เออ
ตายเหรอ แล้วเพื่อนมึงอีกคนนึงเป็นโอ้โหยิงเพื่อน
นี่ไง มึงอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรดอแดดอแดตรงนี้
เฮ้ย
อุ้ยกระตุกไอ้บ้าเฮ้ย มีการกระตุกเล็กน้อย
โอ้โหแล้วจะกบมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นค่อยๆคุยกันเพื่อน
ไม่มีซ้ำ
เฮ้ยใส่กระสุนเอ้า โอ้โหนี่เนียนว่ะโอ้ยแต่เพื่อนกูโหดว่ะโอ้ยไอ้นิกนี่มันได้แบบมือว่ะ มันยิงไปหลายคนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นค่อยคุยกัน โอ้โหเกือบตายแค่ปืนซองอย่างแรง
อุ้ย
โอ้ยดีมากเพื่อนทำได้ดีแล้วแอบ ใส่กระสุนกดตัว F ดูปืนไหม มีการกด F เฮ้ยเฮ้ย
เปิดดูปืนนะ
ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยกูเนี่ย
สเปิร์ดูปืนสเปิร์ดูปืนนะ
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย กด F ดูปืนนี่เพื่อน
สเปิร์ดูปืนนะ
โอ้เลื่อนรถอย่างเดียว
ดูปืนนะ
<laughs>
กระพริบวิ่งมาหากูเลย
อันนี้โคตรเสียวเลยข้างหน้า
ค่อนข้างกระพริบเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เนียนเนียนเนียนยังเนียนอยู่ อ้าวบักห้ำ
เนียน
บักห้ำ
เนียน
บักห้ำ
ไอ้เหี้ยนี่โอ้โดนไม้ตีหัว
โอ้ซองอะไรวะไอ้ซองอะไรแล้วหน้าบอลเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนั้นนะ
โดนไม้ตี
มึงโดนอะไรอะ
ไม่รู้โดนไม้ตีหัว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไม้ตีหัวสัตว์
โอ้กูติดลบไปเนี่ย เหี้ยโคตรกากเลย
โอ้โหไม้ตี
ต้องเอาคืนมาเพื่อน สงครามยังไม่จบโอ้โหไอ้สัตว์
แม่งเอาไม้ตีหัวกูเลย16
เฮ้ยเปลี่ยน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ซองเป็นซอง ซองเริ่มต้นอาจจะดีกว่า ซองซื้อมันไม่เฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยโอ้โหซองเริ่มต้นดีสุด
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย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 เอากระตุก
เฮ้ย
โอ้มันก็ชอบกระตุกว่ะไม่รู้ว่าเปิดโปรแกรมอะไรทิ้งไว้หรือเปล่า เอ้ย ชิบหายเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาหน่อย
เดี๋ยวก่อนเลย16สัตว์เอาไม้ตีหัว
เฮ้ยเอ้ยไม่เห็นนี่เหรอ <laughs> โคตรเนียนอะ ใส่กระสุนเนียนเขาเรียกว่าเนียน
มันจะเอาไม้ตีหัวกูแล้ว
<laughs> เนียน <laughs> โคตรเนียนเลยโอ้ที่หนึ่งเหรอเฮ้ย อ๋อ
เออ
เท่เท่เท่เรามันเท่มาก เฮ้ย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 
เฮ้ยยังไงเฮ้ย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 
เอา <laughs> โดนซะงั้นโอ้โหทีมโน้นแม่งโหดว่ะเฮ้ยไอคนนั้นมันโหดว่ะเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ไอคนยศเวลน้อยๆอ่ะแม่งเวลน้อยแต่ 100% ติด
เฮ้ย
อ๋อ <laughs> ตกใจเลย
พยายามเปลี่ยนกระสุนด้วย
ไม่แอบอะไรตรงนั้นนะเพื่อน
พยายามเปลี่ยนกระสุนด้วย
เอา เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยเกือบโดนไม้ตีหัว
เฮ้ย โอ้โห อะไร
เกือบโดนไม้ตีหัวไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมมันเป็นอะไรกับมึงมากวะเนี่ยไอคนถือไม้อะ ฮะ
ฟังมึงอะ แต่เรื่อง16อะถือไม้มาจะตีหัวกูอย่างเดียวเลย
โอ้โหตายเลย เดี๋ยวดิโอ้โหไอคนท้ายสุดเฮ้ย โอ้ยโอ้โหจะยิงได้แล้วเพื่อน ได้ assist อีก
โอ้อะไรเซคิว
ยังดีมี assist ไม่เหมือนเกมบางเกมนะบอลนะไม่มี assist ให้เราเลย มันไม่เห็นผมโอ้ กำลังเนียนเลยไอ้เหี้ย แม่ง ยิงเกือบตายสุดท้ายก็โดนลัดอย่างเงี้ยไม่มี assist ลำบากเลยเนี่ย
โอ้ ไปถึงไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห
เดี๋ยวกูเล่นตัวที่กันเฮ้ยอยู่ในมุมนะ
มันกระพริบมาแล้วเพื่อนมันกระพริบมาแล้วป่ะ
เฮ้ย หัวแตก หัวแตก
เฮ้ยแตกกันหมดเลยอุ้ย
หัวแตก
โอ้โดนแล้วเฮ็ดแค่ว่ะที่หนึ่งว่ะเพื่อน ยังไม่ติดลบเดี๋ยวก็ติดลบแล้วตัวเดียว
ที่สองเนี่ย
ยังที่สองกูที่หนึ่ง แต่ที่หนึ่งไม่ใช่อะไรหรอกที่หนึ่งแบบคิวกาก ติดลบอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่คะแนนโอเคนะเนี่ย
เดียวกูเยอะเลย
ออกมาหน่อยออกมาหน่อยเฮ้ย
โอ้โห อะไรวะ ยิงนัดเดียวตาย
โอ้ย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  ข้างหน้ามีแน่นอน โอ้โหถือปืนสับปืนมาถือมีด
ฟิวฟิว ฟิว
เดี๋ยวอยากจะมีดฟันมึงจังเลยบอล เฮ้ยอะไรล่ะบักขำ มีอะไรจะฝากไหม
เอาวะล่ะ เอา
เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยโอ้โห
ไอ้
เอ้ย
กระสุนหมด
เฮ้ยเอาเรื่อง โอ้โห ยิง3ตัวเว้ยสุดยอดเลยนี่ชมตัวเองหน่อยยัดเข้ที่หนึ่ง ของมงกุฎ
เกมนะ
ข้าคือราชัน แห่ง เฮ้ยแอบตรงนี้เว้ย นี่คือกล่องมรณะเข้าใจไหม กล่องมรณะ
เอ้ยใครโดนมีดฟันหัว
เฮ้ยกล่องมรณะแอบก่อนแอบก่อน มันคือกล่องมรณะรู้ไหม
กูแล้วมึงอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยบอลมาอยู่ใกล้ไม่ใช่กล่องเรียกว่าถัง มรณะเข้าใจไหมเพื่อน
กูไป
<laughs> เมื่อกี้นิกแม่งยิงกูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เอายิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยไม่มีคนนั่งเนียน นั่งเนียน นั่งเนียนจัดการมัน
กูเองเพื่อน <laughs> กูเองเพื่อน
นั่งเนียน นั่งเนียนไอ้เหี้ยไอ้ตัวข้างหลังไม่ยิงอ่ะนั่งเนียนเหมือนกัน เอ้ยนั่งเนียนเหมือนกันไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยยิงก็โดน
นั่งเนียนจัดการมันนั่งเนียน
แม่งโคตรเนียนแหละ เฮ้ยแม่งโหดว่ะนั่งเนียนก็โหดได้
ไอ้ตัวนั่งเนียน
โอ้โหจบเลย <laughs> โดนในบอลยิงวะเนี่ย ไม่หาเป็นแบบเหมือนเดิมเนี่ยมันดิ
มาเด็ก
เฮ้ยไม่เอาน่ะโอ้โหโดนหัวเต็มเลย
มา
แอก ตอนท่าตายแม่งแอก เฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่ม เอาโอ้โหมีคนเนียนด้วย เอาเอ้ยเอ้ยเพื่อนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโหดว่ะ แอบที่เดิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาหน่อยเพื่อน
เฮ้ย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 
หลังกว่า
เฮ้ยเอ๊ะ ตายห่าโดนหลอก
เฮ้ยโดนหัวมา เฮ้ยแอบ เฮ้ย เพื่อนดูให้หน่อย อ๋อเฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยอะไรไอ้สัส ไอ้
อุ้ยเย็ดเก้โคตรเยอะเมื่อกี้
เหี้ยเอ้ยเหี้ยนี่นั่งเนียน
เฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งแล้วว่ะ
โอ้ถ้าเป็นปืนกลนะแม่ง
เฮ้ยจะแพ้ปะเนี่ยจะชนะละ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นปืนกลนะ
ยูวิน นะ โอเค ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเล่นซองให้ดูเฉยๆนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับก็ไอบอลก็ กากๆนะ
ว้า
เรียกง่ายๆไอบอลมันกากเกินไปฮะสู้ไม่ได้หรอกนะครับ
ว้า โอ้ยปืนกลไหมปืนกลไหม
โอเค ล้อเล่นล้อเล่นมาโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ